คุณเคยสงสัยไหมว่า บางเหตุการณ์ในโลกนี้ มันไม่มีคำอธิบาย เรื่องบางเรื่องเกิดขึ้นเร็ว ราวกับพริบตาเดียว และสิ่งที่เหลืออยู่ มีเพียงคำบอกเล่า กับความรู้สึกบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ บางคนบอกว่ามันคือความบังเอิญ บางคนเชื่อว่ามีบางสิ่งบางอย่างอยู่เบื้องหลัง เด็กชายคนหนึ่งปรากฏตัว แล้วหายไป ไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นใคร ไม่มีใครรู้ว่าเขามาจากไหน และที่น่าประหลาดใจที่สุด ไม่มีใครพบตัวเขาอีกเลย นี่คือเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นกลางกรุงเทพ เรื่องที่ทำให้ชาวบ้านทั้งย่านต้องหันกลับมาตั้งคำถาม กับสิ่งที่ตาเห็น ว่าแท้จริงแล้วมันคืออะไร มันเริ่มต้นขึ้นในช่วงเย็นของวันที่ 3 พฤศจิกายน 2553 ผู้คนในละแวกคลองมหานาค ใกล้สะพานเจริญราษฎร์ต่างก็ใช้ชีวิตกันตามปกติ เด็กๆวิ่งเล่น ชาวบ้านพูดคุย เสียงจอแจของเมืองใหญ่ดังอยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งมีเสียงตะโกนดังขึ้น เด็กตกน้ำ เด็กตกน้ำ เด็กหญิงวัยเพียง2 ขวบ พลัดตกลงไปในคลองมหานาค ต่อหน้าต่อตาคนที่เดินอยู่ใกล้ๆ และในวินาทีนั้นเอง เด็กชายคนหนึ่ง อายุประมาณ9 ขวบ รีบกระโดดลงไปในคลองทันที เขาว่ายน้ำตรงไปหาเด็กหญิงคนนั้น เหมือนตั้งใจจะช่วยชีวิตเธอ ชาวบ้านอีก2-3 คน รีบกระโดดตามลงไปในคลอง ช่วยพยุงร่างของหนูน้อยขึ้นมา และรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล แต่พวกเขากลับพบว่า เด็กชายที่กระโดดลงไปช่วย หายไป ไม่มีใครเห็นเขาอีกเลย นักประดาน้ำจากมูลนิธิ ถูกเรียกตัวมาทันที ใช้เวลากว่า2 ชั่วโมงในการงมหา แต่ไร้ล่องรอย ไม่มีร่างเด็กชาย ไม่มีเสื้อผ้าลอยน้ำ ไม่มีอะไรทั้งสิ้น เสียงกระซิบเบาๆ หรือ เด็กคนนั้น ไม่เคยมีอยู่จริง ชาวบ้านบางคนที่อยู่แถวนั้น เริ่มจับกลุ่มพูดคุย ต่างคนต่างบอกว่า ไม่เคยเห็นเด็กชายคนนั้นมาก่อนเลย ไม่มีใครรู้ว่า เขาเป็นลูกใคร มาจากไหน อยู่แถวนี้หรือเปล่า และยิ่งไปกว่านั้น บริเวณคลองมหานาค โดยเฉพาะฝั่งที่เกิดเหตุ เคยมีเด็กจมน้ำเสียชีวิตทุกปี โดยเฉพาะเด็กผู้ชาย เรื่องลี้ลับก็เริ่มลอยมาตามสายลมของชาวบ้านในชุมชน เสียงคนแก่กระซิบในพื้นหลัง ตรงนี้นะ มันเฮี้ยน แม่หนู มันเฮี้ยน บางคนเชื่อว่า เด็กชายคนนั้นอาจไม่ใช่เด็กที่มีชีวิต แต่คือวิญญาณของเด็กที่เคยจมน้ำเสียชีวิตไปแล้วเมื่อหลายปีก่อน เขาอาจยังวนเวียนอยู่ในพื้นที่นั้น และในวันนั้น เขาอาจจะปรากฏตัวในภารกิจสุดท้าย เพื่อช่วยเด็กหญิงคนนี้ให้มีชีวิตรอด หลังเหตุการณ์ผ่านไป วันรุ่งขึ้นในวันที่ 4 พฤศจิกายน นักประดาน้ำยังคงลงไปค้นหาอีกครั้ง แต่สุดท้ายก็ยังไม่พบเด็กชายคนนั้น ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน ไม่มีใครสามารถบอกได้ว่า เขาคือใคร มาจากไหน หรือแม้แต่มีอยู่จริงหรือไม่ เรื่องราวนี้กลายเป็นตำนานในพื้นที่ชุมชนใกล้คลองมหานาคทันที ชาวบ้านต่างพากันจุดธูปไหว้เจ้าที่เจ้าทาง บางคนนำขนม ของเล่น น้ำแดงไปวางริมคลอง เด็กหญิงวัย2 ขวบปลอดภัย และได้กลับไปอยู่กับครอบครัวของเธอ แต่เด็กชายคนนั้น กลับไม่มีใครรู้ว่า เขาเคยมีตัวตนอยู่จริงไหม หรือเขาอาจจะเป็นเพียงแค่เงาของใครบางคน เรื่องราวของเด็กชายปริศนาคนนั้น ยังคงไร้คำตอบ ไม่มีชื่อ ไม่มีครอบครัว ไม่มีใครเคยเห็นหน้าเขามาก่อน ไม่มีแม้แต่ร่องรอยการมีตัวตน แต่เด็กหญิงวัย2 ขวบนั้น ก็รอดชีวิตกลับมาได้อย่างปาฏิหาริย์ หลายคนเชื่อว่า วิญญาณของเด็กที่เคยจมน้ำในคลองแห่งนี้ คือผู้ที่ยื่นมือเข้ามาช่วย บางคนบอกว่า เขาคือผีเด็กที่เฝ้าคลอง แต่บางคนก็บอกว่า เขาอาจจะเป็นเพียงเด็กดีคนหนึ่ง ที่หายไปตลอดกาล แต่ถ้าเด็กคนนั้น เป็นคนจริงๆล่ะ เขาเสียสละชีวิตเพื่อช่วยอีกชีวิตหนึ่ง ทั้งที่ไม่มีใครรู้จัก ไม่มีใครจดจำ ไม่มีแม้แต่ใครจะตามหาศพของเขา หากเขามีตัวตนจริง เราก็ขอแสดงความเคารพต่อความกล้าหาญอย่างสุดหัวใจ แต่ถ้าเขาไม่มีตัวตนจริงๆ ก็ขออนุโมทนาบุญกับดวงวิญญาณนั้น ที่ยังคงเฝ้ามองมนุษย์อยู่เงียบๆ ใต้ผืนน้ำ